สวัสดีครับวันนี้เรามาวันหยุดเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดสุดสัปดาห์เรามาทำต้มปลานี่ครับอุปกรณ์ผมขั้วเลยขั้วเรียบร้อยแต่ว่าตอนขั้วบริเวรไทยเบิรงเนาะพี่น้องเนาะตอนขั้วบริเวรไทยเบิร์นอะเ้ามาเบิรงอุปกรณ์อันนี้มีม,มีตะไคร้พริกและกะ้วก็กระเขียมเทศข้ามเปียกหน่อยนึงและะ้วก่ตัวอยังก็เพิ่ห็นนี่ไหมลาบผักชีาลาบผักชีนะขเาาขะาเรียกราบผักชีไปแล้วมาใส่ อันนี้คือแบบต้มแบบบานๆนะพี่เนี่พี่น้องเนีอยเดี๋ยวนะโอ้ปุบเราจะไปคลายลงเนาะพี่น้องเนาะป๊อกป๊อกปอกแต่ปลาเนี่ยปลาเขาไอ้ผึ่งลูกนี่ครับปลานี่ต้องน้ำเดือดก่อนนะพี่น้องปลานี่ต้องน้ำเดือดก่อนนะฮึเดี๋ยวใส่มือได้กันเนาะพี่น้องเนาะมือสะอาดอยู่หลางอยู่เด้อ่าวันนี้เครื่องโบดถึงนะครับเครื่องโบดถึงเนี่ยข้าวมันข้าว พี่น้องเข้ามาเบิ่งกันต่อเนาะเดี๋ยวระวางที่รอลอ,ลอน้ําเดือดเดี๋ยวปลาใส่เนาะเข้ามาเข้ามาถอดปลาเนื้ออ่อนเนาะจุดไฟก่อนอันดับแรกพี่น้องจุดไฟก่นอนนะไฟก่อนก่ปลาในอ่อนครับนี่ปลาเนื้ออ่อนนี่ปลาอันนี้ปลาต้มปลาใบตองครับอันนี้ปลาเนื้ออ่อนเนาะ รอลอห้องอนอ่ที่เ้าล้างกระทะให้มันเอาไปแล้วครับถ้าถอดปลาในอ่อนการถอดปลาในอ่อนนี่มันก็ต้องใส่เวลาเนี่ยนะครับถ้าต้องใจเย็นๆถ้าปลาในอ่อน,นไฟต้องอ่อนโอ้แ่พีน่น้องไฟแห้งไไหมดเเด้ไฟแรงนี่เรียบร้อยไหมแน่นอนครับปานหัวนี่ต้องกรอบต้องกรอบน้ำมันเยอะๆครบับผมใส่น้ำมันลงไปก่อนครับ น้ำมันเราี่น้องฟาบน้ำมันหมดแล้วก็ไม่น่าจะพอ,อน้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดฟุดเลยน้ำเดือดฟุดเลยน้ำเดือดแล้วน้องพี่น้อง จามเลยพี่น้องปึ๊บไปถังน้องปุ๊บมาดูใส่หม้อปลาก่อนเลยพี่น้องปึ๊บปลาไปเลยหม้อปลาจุบหั่นเรียบร้อยครับต้องเพื่ออะไรเห็ดในเบื้อง มับนปลาถามก่อนว่ามันปลาอย่างเอินว่าปลาจอกว่าเกิดตัวใหญ่เนี่ยกับปลาโจกตัวหน่อยเนี่ยกับปลาจอกมาทีนน่ทแม่บัแม่พึ่งกับบุหงปลาใหญ่กับตุ่มเนี่ยมั้งครับ ไม่ไดน่าจพี่น้องนที่คาดไว้หรือเปล่าลใครครับใครปลาปึ๊บไปนะพี่น้องเนาะห้ามคนล่นคนว้าห้ามคนปล่อยมันเดือดๆเลยครับลอ,องมาดูไงนี่เราต้องปรับไฟตรงนั้นเนาะไม่มีหนังเลยเดี๋ยวเราไปตวจปลาดะชดไปไปต้องงวางก่อน

给他洗了。 ทนอ,นอไก่เน้อ่อดีย๋ยนะเดี๋ยวนดีเนองเด๋วมตากปลาีเลยเดี๋ยวห่อไคุ้มงยอย่รุ่งเลยะครับน้องดี่แหละอรไอยสดเป็นเนื้อหอนห่อนนอกที่น้องนอะอันนี้ทอดปลาปลาในออนอันนี้ต้มกระจกโ,โอเคไจ,จอด้พี่น้องเดี๋ยว ไหพี่น้องหลังจากเขาล่อมาสักพักหนึ่งเมื่อกี้ผมได้ทำการชิมแล้วบอกเลยว่าอาร่อย <c oughs> อร่อยมากพี่น้องอ่านี่คือต้มปลานะครับต้มปลาจอกพอว่าเด้แต่ว,ว่าหมูมันแมนหม,มอสืบนี่เป่นว่ามันตัวหน่อยนี่ยมันสืีปลาจอกแต่มันตัวใหญ่มันสือซีปลาโจกเป็นแบบอ่าเนี่ยมาเบิง่งตุ๊บเนี่ยเองบะ ไไเม่ไดเเไนนาาเ้เอาถอดไฟหน่วงที่นอเห็นบปล่าอ๋ออันเปรอนยงอันตีเย็นใช่เนอนปลาเหนือออนนี่ยไม่ตีกรอบเลยแหละนะผมจะเอาลงสองชุดเดี๋ยวเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับนี่อีกชุดนึงอุ้มนี่แม่วันเด้เดี๋ยวต้อง,งมานักกันอมาได้ชุดนี่เนะที่นอ,นนอปัาบเลยต้มปลาเนี่ยต้มปลาอันนี้ออนนทอดปลา,า,าส่วนกระตือเฮ็ดอย้ายอยู่อันหนึ่งเฮ้ยออันนี้ พี่น้องหูบ้านนี่คือนยังอันนี้คือมะระกอพันธิตำมะคุงเนาะพี่น้องเนาะแต่เนี่ยพันธิตำมะคุงอ่ะเดี๋ยวแม่บ้านพันธิตำมะคุงเดี๋ยวขอขอล้างขั้วกันแป๊บนึงขั้วขั้วเมื่อกี้มันหกในยังน้อยเพราะว่าผมผมขั่วปลาเนาะปลามันสดๆก็เลยขั่วปลาขั่วปลาจอกขั่วปลาจอกส่วนปลาเนื้ออ่อนนี่เพิ่นขั่วไว้แล้วแล้วเพิ่นกับมักไว้เรียบร้อยแล้วกับ ถอดได้เลยเลยนาะแต่ว่าถอดนี่ก็ต้องใจเย็นนิดนึงถ้าเข้าจะกินขเขาเทียงสิแต่เข้าต้องใช้เวลาถอดอยู่เพี่เวลาให้กับเขาอยู่มันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนี้พี่น้องเนาะเพราะว่ามันจังขีดมันจังขีดแสบมันต้องใช้วเวลานิดนึงของของแสบเนาะโอเคมาครับตอนนี้ก็ได้ยุฟานบุกคุ้งไงขวสิหกไงได้พี่หน่อเด้วเพราะว่าเดี๋ยวกะทีได้ เดี๋ยวห่อฟันบุกงบุคุงก็ตำกินเองครับพี่น้องมะหกมะตะกอก็ตำกินเองนะพี่น้องเนาะนี่พักพักเพิ่งเก็บผักมาแต่สวนมีอะไรบ้างนะนุ่นะมีผักเคลยังอ่ะผักไสอันนี้เนี่ยหัอมผักโขมอันนี้พักสลัดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนการปสามืัอนี้เพิ่งห้างเล่นได้กินกันเนาะกุ๊บ พี่นอ้องอะหลังจากทีร่ร่าสักพักหนึ่งอะาก,ใากะ็ใส่ผักเนาะใส่ผักเสร็จแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยถือว่ายกล่วงได้เนาะสุดยอดตรงปลาอ่มาเบื่องปลานมาเบื่องปลาถอดเท่าอ,อ่าเลืองวะพี่น้องเห็นบ่ผมบอกแล้วมันจะเลื้งเลยล่ละนี่เห็นบ่สุดยอดวะพี่น้องเลืองแบบงามเลยแหละนนเนาะอันนี้เพิ่อิปลาอย่างก่อนปลาเนื้ออ่อนหรือภาษาบานเท่า ปาลาหนังฮะปลาเกดปลาเสียมมันเดียวกันบ่เมื่อเปนปลาเสียมนี่พี่น้องเพื่อนปลาหนังไว้สักปลาเสียมมันจีตัวหน <H á? S 2> ่อยกว่านี้เนาะปลาเสี้ยมจีเจอในน้ำสระอ๋อปลาเสียมจีเจอในในบ่อดินในน้ำสระอันนี้เป็นน้ำน้ำสีสงครามเนาะปลาเนื้ออ่อนโอเคต้มปลาโอเคอภิหนงเดี๋ยวผมตียกไอ้หม้อลงกปลนี่ยจีเพื่นจีดัวพักดัวพักกินกตำตําคุงเนาะลุงเมืองพี่น้องโอ้ย หนึ <Okay. S 2> ่งบวกละเทปบวกพริกที่ใส่ตะบักคุณน้องพี่น้อง,งซุปแล้วครับเดี๋ยวผมเซียวตัวนี้ลงก่อนนะพี่น้องเนาะป๊าเดี๋ยวเสียวลงก่อนเอาชุดนี้ลงก่อนนะพี่น้องเนาะโอ้โหเดือดงามพี่น้องดูน้อ แบบงามแบบนี้พี่น้องานางแบบหลังแบบงามเลยพี่น้องอ่าเห็นบ้านี่ละ้ะกินกัำตามะคุ้าเนี่ยผมบอกเลยสุดๆกินกัำตาลมะคุ้เนี่ยใช่ไหมไปลย จะเลยชุดน้าพี่น,อนนะ้องเนาะได้ได้ปุ๊บชุดนี้พี่น,อน้องบบานี้มาอันนี้อันนี้จะตัวเล็กหน่อยอันนี้ถอดได้ทั้งตัวอันนี้ชุดสุดท้ายแนละ้ว

พ้าวปาปลาในอวนผ่อนนันต่องวัดใตี้นดดยนๆมันแังสีเหลืองมาพี่นะน้องนะมันสีเหลืองมันสีทองนเ่นะนนนะเหลืองเแบบเหลืองเลยแบบเหลืองถับเป็นผู้ถ้าเขามากไก่แื่อนี่ยนะผู้ลงคนเขามากไก่กระเทียมนะเขาไปใส่กระทอดกระเทียมแล้วก็มะรุยไปในอวนมะพี่น้องนะนะดีมากสะดวก เดี๋ยวเราถอนสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอถอนผหมอนจากคู่กันกินพี่น้องมาพี่น้องผมเพิ่นฝากบบคุงเรียบร้อยแล้วเพิ่นฝากับคุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต,อนต่อไปเพิ่นชิมีการตำคุ้งเนาะทำวัคคุงนี่กนนพกแนงหน่อยครับคู่ฮะเพราะว่าเฮียกับเขาอันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวคอ,อ,อยทำเฮียกับเขาเราคอยทำความสะอาดเนาะมันจะรบกวนเนี่นพี่น้อง ปลาปลาไหลอวนกำลังทอดเลยอันนี้เป็นเส้นย่างก่อนอันนี้คือเส้นขนมจีนครับหรือข้าวปุ้นภาษาอีสานหวานห่อเนาะเส้นแบบมันเป็นเส้นเส้นแห้งเนาะสช่ไห้ครับก็มาตม้มเองแล้วก็เอาขึ้นก็นได้นี่ครับมีวิธีเกิดี่ยก่อนฟักกระพุ่งปะเออเนี่ยบรรบานเลยครับบรรบานเลยเอาบระตองใส่แนวขุน้นถ้าใส่แนวขุ้นโมเสบได้พี่น้อง มันต้องฟักแบบนี้เลยแบบบนันบาน,บานเขาเลยน้าพี่น้องเนาะนี่บันบาน,บานเขาเลยพักก่อนเอก็บเกี่ยวแถ้วล้างบ้านนีิแหละพี่น้องล้างบ้านถ้ามองไปนะ,นะสีเบื้องนะมีอันนี้เป็นสวนเนาะผมก็ในปลูกยังอยู่มันมได้ปลูกอยู่แต่ว่ามีมีโครงการมาสิปลูกด้วยมันก็กว้างแบบกว้างเติมยู่ข้างรางพวกหัว,หวข้างรางก็เห็ดข้าวในเดี่ยวยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นสิลนรุ่งเพื่อพัก ส่วนครัวนี่มาสั่นหลับนี่ก่อนส่วนครัวนะย่างยังย่างพิ่งพึ่งเอาลงเมื่อกี้จะรอให้มันได้นี่ก่อนสักพักนึงให้มันเหลืองก่อนให้มันเหลืองก็เต้นเย็นย่างว่าเคนเคนเดินนู้นเขากันนะครับคนบอกว่าผิดแล้วว่าจ้ะเห็นรอสักครู่ก็น่าหนี่อันนี้สุกแล้วอันนี้สุกแล้วรออันนี้ต้มปลาเขาก็ยกไปไใบๆ้ันโตกินเข่าแล้วเนาะพร้อมที่พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะพี่น้องเนาะอันนี้ต้มเส้นกับปุ้นโอเค พี่น้องเดี๋ยวห้องรอสักครู่รอเป็นตาำปะคุงแล้วก็ล่อรอปลาทอดปลาสุกนะ้องพี่น้องนะเนาะมันมีทอดปลาต้มปลาตาำปะคุงเขาปุ่นนะเนาะนี่ก็คือจะเป็นมือเทียงเข้าเนาะพี่น้องมาพี่น้องระวางรอบพนีครับเขาเนาะห้ามาเบิ่องอันนี้โอ้ยหนามหนามคุ้นแนงครับพี่น้องแม่นามสงครามออืื้ห น้ำแบบฝนมันตกเนาะน้ำเลยเป็นสีคุนๆไปเลยฮกพี่น้องฮกฝนตกหยาขึ้นเนาะหยาขึ้นบ้าบหยาขึ้นปุ๊บเดี๋ยวมาเบิง่งอ่ะยอำยมยอำย,ม,ยมนี่เป็นเจ้าถิ่นประจำซอยนะครับช่วงนี้มันก็ชิดเลาะน,นิดนึงอ้ามาเบิง่งสืบพักสวนขั้วรอละกันเนาะอมาเบิง่ง อ่นีผัก <The> อีตูนะพี่น้องเนาะผักอีตูผักอีตูผักแพลวผักแพลวนี่ใส่ส่วนไก่นะพี่น้องเนาะงามคับพอแล้วปลูกไว้พี่น้องพอแล้วปลูกไว้ก็บัวแห้งเลยพี่น้องเลยก็บัวนะพี่น้องเนาะบัวแห้งบ่านี่้ก็บัวก็งามเลยพี่น้องบัวบัวบัวงาม ยุงไปหา่ยุยำยำไปไหนยำยำไปไหนไปแล้ยำมายำยำยำไปเล่นหลังบ้านครับพี่งนี่ไปละระหว่างเขารอกรบเขาะ่อเพือนเขายำยำที่มาล่อหลังบ้านอันนีพี่ขี้ที่ย้ยอมยำเนาะปรับให้แดงดูพี่ทำอะไรอันนี้หลังบ้านพืชลงไอ้พืชผักสวนกุ้วเอาไว้กินพี่น้อง เอาพืชผักสวนครัวไว้กินระวังที่พันรอบพันตามบุกหงอยู่ตอนนี้ก็เป็นที่วิ่งเด่นของยอมแยมนะลังบ้านเดี๋ยวกลับปล่อยมันไปปะเดี๋ยวเขาไปเบิงเพินพ่นเพิ่นหนาเที่ยกับเขาแล้วหรือเ,เที่ยงหรือปะจะไปกินข้าวเที่ยงกัน,กนปะแยมไปยังแยมแยมไปยัง ไปแล้วพี่น้องเรียนแล้วมากเร่นมากเงียเ้ยปวดเงี้ยวโอ้ปวดขี่พี่น่องอชีวิตยม่มแย้มเข้าป่าพี่น่องลั mm hmm. งบ้านทางบ้านเป็นที่ขี้ของยอม่มแย้มตละไปไหนไปเข้าบ้านน่า,ากับข้าวน่วจาจะเสร็จแล้วแหละ ดูข้าวหลังบ้านน่าจะเสร็จแล้วพี่น้องนี่เราเพิ่งกะจิปลูกใส่กระถางไอ้ช่วงน,นี้เพิ่งกะเนี่ยคนปลูกักแพลวอปูนส่ปลูเพล่กระถางไอน,นี้เนาะไปแ,แย้ำหน้าบ้านก็จะเป็นแม่น้ำสงขามนะพี่น้องถึงสะพานเป็นเห็ดพันเรียวอยู่คนตกช่วงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนั่งกินกาแฟตอนเช้าตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะอะไรต่างๆพี่ประจำซอย พี่น้องมาเบิ่งใบในสุกแล้วพี่น้องเจยาถอดไปเมื่อกี้ไม่ยางเปล่นแคบเดียวกลับมาสุกแล้วครับเีจ้าตำมะคุงครับนี่เริ่มตำแล้วยด้อบาทนียเราจะได้กินข้าวเที่ยงกันแล้วฟาร์มคู่พี่น้องกินเบิ่งตอนไปเก็บบนใดแหงเราไปเก็บบนใดไทยพี่น้องเบิ่งนี่เพื่อนเนี่ยก่อนเนาะมาละเนี่ยมาละคินออกพี่น้องมาละคินออกเห็นบ่นี่พี่น้องนี่กคปตำมะคุงนี่ เมื่อเนี่ยพี่น้องเด้อไม่อยากผักอลไรกินกับตำมะคุงน,นี่พี่น้องกับตำมะคุงมะเขือมะระขี้นกผักสลัดนี่เพิงกระลวกพักตัวดักผงหอมพี่น้องเนาะเอ,อ้ยเบื่อเนีเ่ยนี่พี่เด็นเนาะนี่ปลาไหลวันพี่เด่นนี่พี่น้องลงอะไรกว่ามัเขืออัคเน,นี่อยากสักผัก เดี๋ยวเพื่อนจีห่ายเนาะข้าวมัวขวนเพืนใดจะชิบปอดีกินปึ๊บพี่น้องมาแล้วขอเที่ยงข้าเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับน,น,นี่ต้มปลาพี่น้องนี่ต้มปลาไปไต้มปลานี่เป็นไงครับต้มปลาไข่ถอดปลานัางพี่น้องถอดปลานัางนี่ตำคุ้งผักครับผัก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  ผักนี้คือมะระขีนกในใส่ตะบุคุงสุดๆบอกเลยข้าวปุ้นครับรวกสดรวกข้าวโขมมาพี่น้องมาขาดปลายได้ครับปลูงอีสานครับขาดปลายได้อีกอย่างหนึ่งคือนี่ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องอันนี้อ่อนห่อนเลยเนาะนี่สุดๆมาพี่นออ้องข้าวเที่ยงข้าาเดี๋ยวคลิปนี้จะได้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่ได้ครับเด้อเดี๋ยวสิทธิพิษผลิตคลิปออกทีเดียวมาให้พี่น้องเฮ้าเบิ่งเนาะไปแล้วพี่น้องมือนี้ขออนุญาตไปกินข้าวเที่ยงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ